สวัสดีค่ะเพื่อนเพลงยามเหงาก็มาพบกับน้องชลคนสุพรรณนะคะ ค่ะน้องชลคนสุพรรณค่ะก็วันนี้น้องชลก็ มาในเพื่อนเพลงยามเหงานะคะวันนี้ก็เอาโจทย์ของ เอ่อเพลงของแม่ผึ้งนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่พี่มาช่วยหนูกันนะ ขอบคุณมิตรภาพแล้วก็ขอบคุณแบบว่าจากใจจริงๆเพราะว่าถ้าไม่ได้พี่หนูก็อดตายนะคะก็หนูก็ยังไม่มีงานมีเงินเนาะก็วันนี้หนูก็มาขอบคุณแม่ด้วยแล้วก็ ไม่รู้สิอะไรเข้าสิ่งหนูก็ไม่รู้นะแต่หนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็ จนขอมอบเพลงเอ่อ ลูกทุ่งแท้แล้วก็เป็นเพื่ออันนี้เอ่อการอนุรักษ์นะคะก็ ผิดพลาดประการใดหรือว่าอาจจะมองในมุมมองแตกต่าง วันนี้หนูพูดตั้งโจทย์คือการ copy copy แม่ผึ้งนะคะแต่หนูไม่ต้องการให้เหมือนนะแต่ว่าต้องการแบบว่าจากใจแฟนคลับอะนะคะก็ขอ ขอบคุณแม่ด้วยนะคะที่แม่นำคนมาช่วยหนูนะคะก็ ขอบคุณนะคะ ก็ น้องเชนเชื่อว่า ท่านทำใจและก็อยากจะมอบให้แฟนเพลงนะคะ หนูสงสัยเลยว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือว่ามันเป็นได้ยังไง หนูหนูเชื่อของหนูอะในในสิ่งในสิ่งที่หนูเชื่อมั่นอะหนูเชื่อไม่ได้หลงนะคือเชื่อเลยว่า แม่ท่านอยู่ แล้วก็คอย มอบความสุขให้กับเอ่อแฟนเพลงของท่าน และก็ น้องเชนเชื่อว่า ท่านทำใจและก็อยากจะมอบให้แฟนเพลง นะครับ ที่ที่คอยช่วยเหลือหนู เมื่อคืนเหอะอิ่ม อิ่มแต้เลยซื้อของเซเว่นไปหมดห้าร้อยอะคิดดูอะพี่หนูอดอยากขนาดไหนอะหนูพูดยังไม่อายหนูเป็นคนไม่อายนะ แล้วก็เดี๋ยวมีของดีเดี๋ยวมี หนูเชื่อว่างวดเนี้ย โชคดีกันอะนะหนูเชื่ออย่างเงี้ยถ้าหนูมาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ สาวจะได้เปล่า อ่ะได้ฮัลโหล ก็ขอ ก็ของ สวัสดีค่ะ โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ใน โลกทุกชีวิตย ยังต้องมี ดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกหิน บินลอยลิ้วเว เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็ว่า แฟนผึ้งยังไม่มา ปล่อยผึ้งเดินที่สลัว ผึ้งได้กิน ใช้กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกัน สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆที่ผ่านไปผ่านมานะคะ กับบทเพลงทรงคุณค่าวันนี้โจทย์น้องชนคือการมาก๊อปปี้นะคะของเอ่อศิลปินที่หนูชอบคือแม่ผึ้งนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะก็ อย่าว่าหนูนะห้ามว่าหนูก็แฟนคลับแม่ผึ้งค่ะ หนูบอกแล้วหนูจะมาหลุดโลกนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะใน ไลฟ์อันนี้ นะก็หนูเชื่อมั่นว่า จะมีคนถูกหวยแน่นอน <laughs> ไม่ใช่นะหนูไม่ได้พาดพิงใครนะหนูหนูจะให้เองนะก็ เนี่ยเอาไป <laughs> พาสปอร์ตให้เนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆแล้วก็เน็ตมาด้วยความทุรักทุเลนะอย่าว่าหนูนะ ก็มีดราม่าอีก <laughs> น้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อที่ตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกหิน บินลอยลิ้วเวงเอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่มา ปล่อย ผึ้งเดินที่สลัว ผึ้ง ได้กิน ใช้กินเพียงตัวทาง ครอบครัวก็อิ่มกัน น้องชนสวัสดีทุกท่านเลยค่ะก็เปิดเพลงด้วยเออบทเพลงแรกโลกของคืน แต่ว่าหนูนะ ว่าหนูไม่ได้นะ พยายามทำให้คลายที่สุดแล้วนะหนูมาก๊อปปี้ไง แต่ไม่เหมือนหรอกแต่แต่พยายาม เอาให้ลูกค้าให้มันเรียบร้อยที่สุดนะไม่ได้เดี๋ยวแม่ตี
สวัสดีครับ
<laughs> ก็มาสวัสดีเพื่อนเมียยำเหงาวันนี้มามาช่วงเออ กี่โมงก็ไม่รู้เที่ยงพี่ใช่ไหมหนูผูกหัวเอาอย่างผูกหัวห้าหกห้า ห้าหกห้ามาแล้ว จำไว้นะห้าหกห้านะ มาเองเห็นไหมห้าหกห้า ห้าหกห้าห้าหกห้า <laughs> ไม่ได้พลาดพิงถึงใครนะหนูขออนุญาตหนูหนูฝันมาเมื่อคืนฝันว่าหนูฝันเห็นเลขว่าห้าหก ห้าถ้าหนูเอาอะไรมาที่แบบว่าเหนือธรรมชาติก็ไม่ต้องว่าหนูนั้นไม่ได้พลาดพิงใครพี่อย่าพูดกัน แก้วเราพี่ค่ะ วันนี้หนูมาล่วงจริง มาผ่อนคลายนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ จ้า พี่ สัญญาที่นี้ แล้วไม่ มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่ แพงหรือพี่แก้ ให้แก้วรอเรื่อยไป พี่ จ้า พี่แถวย่านบ้านนี้ เขาว่าแก้วได้ ไม่ขันหมาก แล้วเรื่องไร แก้วแสนอับอาย เมื่อถูกยิง ประจาน ปี ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงานจะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นานใจ ไว้วันกลัวพี่ บอกลืม พี่ พี่ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควงพี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน
มันสั้น งงมากเลยวันนี้แปลกนะ มันสั้นด้วย เสียงไม่ออกเลยอะ มา ไม่ตั้งใจอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะก็สวัสดีพี่ๆนะคะน้องชนก็เอาบทเพลงของราชินีลูกทุ่งแม่ผึ้งเอามาสร้างความสุขวันนี้หนูก๊อปปี้นะไปด่าหนูนะด่าหนูไม่ได้หนูร้องไห้อีกละ คนชอบว่าหนูว่าอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้หนูก็เบื่อหนูสร้างมามามาสร้างอะไรที่แบบว่ารั่วๆก็รั่วก็หลวงหนู หนูเดาเอานะไม่ต้องเชื่อหนูหรอก หนูเดาเอาพาสปอร์ตหาย ต้องสั่นจังเลยหนูชีวิต ก็ขอบคุณยอดโอนนะคะก็ทั้งๆที่น้องชนปฏิเสธแล้วนะคะก็มีพี่
ลม จูบลูบไหลเข้ารวง ถึงแม้ดาวร่วง ทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบแล้วแล้วก็ลา บอกฉันเพียง ว่า เขาจะมาปลาย ปี คอยนับวันนั้นจบวันนี้ ตรงในเมืองเงียบชีไม่มีแม่ เงา มองข้าวใบเรียว รมเลยถูกกาวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้า แนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซ้าว่า รักเราเท่าฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน พอ และกันละ ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราที่ไม่ มา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไปเลย
สวัสดีพี่ๆค่ะ ที่หายไปเนี่ยผูกผ้าเนี่ยไม่เถอะไม่ถูกใจสักทีนี่ก็ยังไม่ถูกใจเลย แล้วก็เน็ตไม่ดีครับ ผมเรายาวไม่ได้เนาะ
มองเจ้านกเขาคู่กัน พอดละกันละ ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่ มา หลอกให้เราคอยท่า จบแล้วลาไปเลย เมื่อรักกันก็เชิญ เมื่อรักคืนก็ช้ำแต่ฉันไหน ใจยังไม่จำว่า รักทำให้เจ็บ ทุกที ปวดเหมือนโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี มี ทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริงยิ่งที่ว่า พระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน
สวัสดีค่ะ
เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสดงามสม สังคมครั่งใคร แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์
รีบก่อนรีบผูกหัวก่อน สภาพผูกหัวสองชั่วโมงแล้วนะที่หนูหายไปเนี่ย ไม่ได้ดังใจเลยไม่รู้เป็นอะไร <laughs> วันนี้น้องชนก็เอาบทเพลงแม่ผึ้งมาเหมือนเดิมนะคะมาขอบคุณด้วยแหละ
อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้แต่ตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมครั่งใคร แต่น่า เสียดาย ใจ ทศกัณฐ์
น้องชนก็คนสุพรรณนะคะก็เงินแตกซิก
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บนี้วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีหาเศษเหลือไหล ไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับชอมชอมมีต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นเนยน้ำปลามะนาวน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บทามี
ก็ไม่ได้ไปดูรายแรกเลยว่ามันติดขนาดไหนนะ หมวดผูกผมอยู่นี่ยังไม่ได้ดิ ยังไม่ได้ที่เลยนะเนี่ย สวัสดีพี่ๆจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
ปรุงรสให้แซ่บนัวใส่มะละกอ ลงไปออกอย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี
แค่ไปกับ
เกลือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วนี่เส้นสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกินหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส่งตำรา เอาตำรามาไข่มัมเกินอัตราระวังท้องจะพังนะขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเลย
ผมยังไม่ได้เข้าที่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ไม่เข้าที่ครับหนู เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะน้องชนก็เพื่อนเพลงยามเหงาค่ะมาขอบคุณด้วย
ปรุงรสให้แซ่บนัวใส่มะละกอ ลงไปออกอย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศแล้วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วลีเส้นสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกินหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส่งตำรา เอาตำรามา ให้มั่มเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
วุ่นวายกับหัวหนูนั่นแหละ
โลกสุดสวยยันแสนฟางไกล มวลพิษภัย ดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดินร้อน เพิ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกพิน บินลอยเลี้ยวเวงเอาเสียงเพลง แลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยให้เดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่ม กัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดีพี่ที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็มารับชมน้องชนนะคะน้องชนก็เพื่อนเพลงยามเหงายาม สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ เสียเวลาสองชั่วโมงพวกหวนนั่นแหละ ทะลึ่งงานให้ไหลเสือเลยฟ้ามาเลยตอนแรกหาไม่เจอนะ
พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกพิน บินลอยอยู่เวนเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยให้เดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มกัน
โลกของพึ่งค่ะ รู้สึกว่าจะไม่ยุ่งแล้วนะจะดีแล้วนะ ควรจะดีก็ดีนะสองชั่วโมงว่ามัดเท่าไรก็มัดไม่ดี สวัสดีพี่ๆจ้าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคนดูทุกท่านเลยค่ะก็ขอบคุณ
ตามองกันเป็นอย่างมากในการประกวด
ขอบคุณพี่ชนที่ชาขอบคุณพี่ชนที่สายขอบคุณพี่ ธัญนัท ธัญญานันท์ เอ่อเอ่อ อันตี้แล้วก็ พ่อล่างแม่ล่างแล้วก็ทุกท่านเนี่ยที่ให้กำลังใจแล้วก็พี่เบียร์พี่เบียร์เนตทิพย์นะคะแล้วก็พี่พัฒน นะคะก็เออ ช่วยหนูขอบคุณมากๆก็ขอให้ทุกท่านได้โชคได้สวัสดีมงคลหก ห้าหกห้า ใช่ปะ ไม่รู้สิมันออกมาเยอะนะหกห้าหกห้าหกห้านะคะกลับให้ดีนะกับหน้า กับหลังสามสามสวยแล้วนะคะหนูก็ฝันเมื่อกี้นี่เองหนูก็เลยมาบอกพี่ๆให้พี่มีโชคกันก็ ติดลดแต้มหน่อยก็ได้นะลดลดข้างหลังหรือข้างหน้าก็ได้แล้วแต่ใจพี่แล้วถ้าคนมันจะถูกไงโชคมันก็ได้อยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องไปเอ่อ แทงมากนะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคเพียง ใครที่ได้มารับชมบทเพลงของแม่ผึ้งนะคะน้องชนก็มาโจทย์ของวันนี้คือการก๊อปปี้ แม่ผึ้งนะแต่ไม่เหมือนหรอกหนูไม่เอาเหมือนนะหนูกลัว กลัวเองไม่สวยอ่ะ แล้วผ่อนคลายหนูไม่ต้องเครียดอะไรมากมายพี่คนเรา หนูก็ว่าตัวเอง
หากมีเวลามาเยี่ยมมันนะ บ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเออแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัวได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงยาไปหลงตามัวไปคว้ามามัว รังบัว หน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป้ามีพ่อคงพี่ บนทางเมื่อไร พี่จะกลับมานะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมานะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาหลุดมารั่วนะอย่าว่าหนู
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
ห้ามเด็ดขาดเลยนะห้ามให้สวยกว่าหนูนะ